I am another we the world she's another be the gay I can sense so so bad Can I another okay มาแล้วครับผมก็กลับมาอยู่ในช่องของ The Battlecat Gaming อันนี้ขอเลี้ยวไปหน่อยนึงครับผมเพราะว่าขี้เกียจถ่ายคลิป <laughs> ไม่มีอะไรทำเล่นสักประมาณสักห้านาทีพอ stream สั้นๆ ใครมาทันก็โชคดีไป ใครมาช้าก็ช่างเถอะ ด่านกระจอกใครเล่นมาแล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะ <laughs> เซตที่จะเอาไปก็ประมาณนี้เลยกว่าใคร น่าจะเหมาะกับด่านเลยชิบหายเลยไง โอเค สวัสดีครับ ช่างเถอะ อืม <laughs> ไม่ไลค์ไง <laughs> อยากไลค์ให้เพราะว่าขี้เกียจทำคลิป <laughs> ไอ้ด่านเนี้ยขี้เกียจทำคลิปอย่างแรงแค่แป๊บเดียวพอนะ แค่ไม่ห้าทีมไปนะเนี่ย เม้นอะไรก็รีบๆเม้นมาเดี๋ยวเช้าแค่นั้น ไปเลยแมวใหม่ มัน จะอีโวนานแล้วแหละ แต่ไม่มีเวลาอีโว แมวตัวนี้ผมว่าแบบไม่ค่อยเถื่อน แล้วก็ตู้ม damage ไม่มี damage damage แท้ไม่มีนะ ก็รีบๆดูให้จบนะครับ ก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์ไง <laughs> เบาเสียงเกมนิดนึงได้เลย เดี๋ยวจะปิดเสียงเกมให้เดี๋ยวเบาเสียงไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่อยากปิดเปิดเสียงเกมนะ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ว่าจะเปิดเพลงใน stream นะ แต่ กลัวโดนด่าเหมือนรอบนั้น ทุกคนจำมันอะไรเนี่ย ข้อความเข้ามาจาก TikTok <laughs> ธรรมดาเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะเรื่องนั้นไปเลยสลาม เออด่าไม่ก็ง่ายๆ และไม่อยากหยิบเคอรี่ด้วยเพราะมันตัวโกง นอกจากนั้นไม่โกงละ นอกจากนั้นกาก stream สักห้าทีแล้วไปนะ ไม่มีอะไรเม้นแล้วใช่ไหม เออโอเค ผ่อนสมาธิ โอ้เชี่ย ไม่ได้เล่นครับผม ซูเปอร์คาร์กับซูเปอร์ฟินไลน์ใครตีฐานก่อนคนนั้นตึงกว่า โอ้เป็นแฟนออกมาด่านนี้ เป็นเป็นไม่โหด เจอรี่ครับเสียก็จบละ ซูเปอร์ฟินไลน์ตีไป ตัวที่แบบ แม่งไร้ประโยชน์ในตอนนี้ แต่อนาคตอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะโหดหรือจะกาก ด่านนี้ใครเล่นแล้วบ้างยกมือขึ้นด้วย ด่านนี้ง่ายๆนะครับผม ไหนบอกไม่ไหล ลืมอ่านเลยครับครับผมที่ไม่ได้อ่าน ต้องอ่านเลยชัดเจน โอ้โหด่านนี้เจอตัวอะไรเนี่ย กอริลล่า <laughs> กอรี่ไม่ที่ไม่ได้แต่งงาน ไม่ไม่เข้าพิธีแต่งงานซะงั้น สมนายไอ้คนโสด เซตที่เคยเอาไปเล่นเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ทุกคนจากตัวนี้ไหมไอ้ตัวเดี๋ยวคอแลบเนี่ยใครทันนี่บอกเลยว่าได้เจอแน่นอน และมันคงจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็โชคดีที่ผมมาทัน ก่อนที่มันจะหายไปตลอดกาล ไปกันดีกว่า let's go ด่านมันจะยากตรงไหนวะแค่เล่นไปเรื่อยๆก็ชนะแล้ว ปวดตา ด่านนี้มันก็ easy นะปล่อยแค่เนี่ยเนี่ยปล่อยแค่กระดองก็ชนะละ อะไรผมปล่อยแค่น้องหินตัวนี้ก็เบรกแล้วล่ะ น้องหินหรือที่เรียกง่ายๆก็เอาไปแล้วเขาไม่เป็นไร อืมสงสัยชื่อคนเมื่อกี้น่าสงสัยเดี๋ยวออกจาก stream ไปต้องไปสังเกตก่อนเขาคืออะไร สวัสดี ขยับเป็นเกย์ ไอ้เชี่ย ไลฟ์สั้นๆก็ต้องไปจริงๆแล้วตอนนี้ <laughs> คนดูจะไปเรียนกันแล้วล่ะ งับบางทีหายหมดไปเลยทุกตัวของฉัน จะครบห้าทีแล้วสินะ หวังว่าคนดูจะไม่ผิดผิดหวังนะคนดูรอบนี้ โอเคเจอรี่ไปดีๆกันคำหนึ่งนะครับเจอรี่คำหนึ่งดิ น้องหินไปเรื่อยๆเลยทุกตัว ก่อนแล้วไม่โหดนะเลือดไม่เท่าไหร่เอง ทุกตัวของฉันคามัน ไม่แคนแคน ตีทีเดียวฐานพัง อ้าวเขากลับมาแล้วเนี่ย อ่าเล่นซ้ำไม่ได้โคตรเฉียเลย มีภารกิจขึ้นมาด้วยบีฮิมอสหนึ่งอันขอบคุณ โอเคมีสามชิ้นแล้วสุ่มหรือว่าเก็บดีทุกคนไอเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่าเก็บหรือสุ่ม ตั้งแต่ฟังคำตอบอยู่ก่อนจะครบห้าทีไปนั่นแหละ สุ่มไปคลิปแล้วกัน และวันนี้ยังคงหัวเสียกับความเข้ม แล้วก็เล่นแต่เกมที่เรียกว่าชื่อช่างเถอะ หมดแล้วความเค็มกับความเหนือแสง แล้วก็บูมจบแล้ว อ๋อแล้วก็ไปละโชคดี คนที่มาช้าไปก็ไม่แปลก ไปแล้ว